คุกได้คุณหมอยอมผ่าให้ลูกหนูก็คงไม่เสียเขายังเล็กอยู่หนูอยากรู้หนูยังติดใจทําไมถึงไม่ผ่าให้ลูกทําไมต้องให้เขานอนรออยู่โรงพยาบาลตั้งสองวันเพราะอะไร ทำไมคุณหมอไม่อธิบายทำไมถึงเงียบไปเลยไม่ติดต่อมาหาผู้ปกครองเลยทำไมต้องให้ทางเราต้องติดต่อไปถามต้องมีคําตอบให้เราได้เข้าใจมากกว่านี้หน่อยการสูญเสียลูกเราไมไม่ใช่เรื่องเล็กๆเร,เรามีเขาแค่คนเดียวแล้วเ,เราก็ไม่เราไม่รู้จะทํำยังไงแล้วจะให้โรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบใช่ ให้เราฟังชี้แจงแต่ติดต่อมาค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่เป็นเขามีวันหนึ่งที่เขาติดต่อมาก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นหมออาวุโสของแผนกสัลยกรรมติดต่อมาแล้วเขาหนูก็ถามเขาว่าเหตุผลที่เขาไม่ผ่าวันนั้นคืออะไรไที่ติดเคสพิเศษที่ขีดน้องออกมาเขาบอกหนูว่าให้ญาติอย่าพึงใจร้อน อย,อย่าใจร้อนเขาบอกแบบนี้ตอนเนี้คุณพ่อของคุณหมอที่เขาผ่าตัดนะ่ะเขาเสียแล้วมันติดเขาบอกว่ามันติดติดวันเสาร์อาทิตย์นะคะไม่สามารถไปดูเอกสารได้แต่ว่าน้องเสียตั้งแต่วันจันทร์ทําไมทางโรงพยาบาลไม่ติดต่อกลับมาตั้งแต่วันจันทร์มีเวลาตั้งหลายวันที่ให้ไปดูเอกสารท,ที่ที่ไม่ได้ผ่าตัดนะทําไมไม่มีใครสามารถแจ้งเราได้เลยว่าเป็นเพราะอะไรทําไมถึงเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วและไม่ได้ผ่าตัด เขีนน,น้องออกมาใช่ค่ะคุณคุณหมอก็แจ้งแค่บอกว่าอย่าใจร้อนเพราะว่า,าทางทางคุณหมอกำลังประสานขอเวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ก็แล้วง,งานตรงงานสอบมีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไม่มีค่ะไม่มีไม่มีใครเลยค่ะคือไม่มาร่วมงานไม่มาค่ะแล้วก็ไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบอะไรใดๆถ้ายาดไม่ เอจใจไม่ติดต่อกลับไปก็คือลูกสารหลานไม่ยายลูกฉันให้ทุม่มือฮะลูกสารให้ทุม่มือขอให้ทุกวันเลยทุกวันแล้วจะทำไงครับไม่ไม่ไม,ไม่ไม่มีหลานดูแลแล้วเนี่ยแล้วเกลี้ยกด่อมอะไร้กับยางว่ได้วิจารณ์เอาหลานหาข้าวขับมาให้กินนะหลานฮะเป็นผู้หาข้าวให้กิน น้ำไปโรงเรียนก็เงียบเพราะเขาว่างให้ยายกเกลือกพักทิ้มไว้ก็ไปโรงเรียนก่อนก่อนไปโรงเรียนน้องหาข้าวให้ยายก่อนไปโรงเรียนก็หาข้าวให้ยากเกลือกิ้ก่อนเอาน้ำพอาตามหมักไปไว้พอแล้วก็ไปโรงเรียนต่อไปเด้อครับน้องก็ใช้ติ้งหาตถึงทุกคนเลยครับ เยอะครับเด็กติงเขาเก็บปวดกันครับอยากให้ชอยครับ